ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ ปากของตูโกเยี่ยนก็พ่นหมอกสีเขียวออกมาและเกราะป้องกัน ก็ถูกปล่อยลอยออกมาปกคลุมผู้ชมจากบริเวณโดยรอบ ในเวลานี้ผู้เข้าแข่งขันของโรงเรียนเทนโตทุกคนต่างก็เอาบางอย่างเข้าปากและพวกเขาก็ไม่ได้รับผลกระทบจากหมอกสีเขียวใต้มือไปส่งเสียงคำรามต่ำและเผชิญหน้ากับยูเทียนหงโดยตรง มีเวลาจำกัดสำหรับการแปลงร่างพยัคฆ์ขาววชิระของเขาและเขาไม่สามารถชะลอความเร็วได้ในตอนนี้ และสายฟ้าแห่งความพิโรธอันดังกึกก้องของยูแทนเหิง ก็ดูเหมือนจะมีพลังอย่างมาก วิญญาจารย์มังกรและพยัคฆ์ทั้งสองปะทะกันอีกครั้ง จูจูซิงกระพริบตาและต่อสู้กับเอ้าซือหลัว ซึ่งเป็นวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้ เสือดาวปีศาจ การโจมตีและพลังวิญญาณของเธอ อาจจะด้อยกว่าคู่ต่อสู้แต่ความเร็วของเธอเร็วกว่ามากและพลังวิญญาณของเธอก็ไม่ดีเท่ากับเสือดาวปีศาจอย่างแน่นอนดังนั้น เธอจึงล้มลงในสายลมบ่อยครั้ง ในเวลานี้เหลือเพียงเสี่ยวอูเท่านั้นที่อยู่ข้างถังซาน และเจ้าอ้วนที่อยู่ข้างหลังเขา ก็กำลังต่อสู้พัวพันกับกระดิ่งวายุ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาโจมตีนิ่งหลงหลงและเอ้าซือคาที่ยังคงช่วยอะไรไม่ได้ในตอนนี้ ในเวลานี้สิ่งที่ถังซานและเสี่ยวอูต้องเผชิญ ไม่ใช่แค่หมอกสีเขียวที่กำลังรุกเข้ามาเท่านั้นแต่ยังมีพี่น้องเต่าเชียนโอและอสรพิษมรกตที่สามารถใช้ทักษะของพวกเขาได้ตลอดเวลาอีกด้วย หัวและขาของวิญญาจารย์เต่าเชียนโอได้ออกมาจากกระดองแล้ว ทั้งสองส่งเสียงคำรามต่ำๆพร้อมกัน วงแหวนวิญญาณที่สองบนร่างกายของเขากระพริบทันทีและขอบกระดองเต่าบนร่างกายของเขาก็สว่างขึ้นมันเป็นแสงที่แรงกล้าแปลงร่างโล่ป้องกันสองพี่น้องคำรามอย่างเงียบๆและกระดองเต่าบนหน้าอกและหลังก็แยกออกจากกันอย่างแปลกประหลาดและแยกออกมาที่มือกลายเป็นโล่เต่าขนาดใหญ่สองอันที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตร พี่น้องทั้งสองวิ่งเข้าหาถังซานและคนอื่นๆทันทีและถังซานก็รีบใช้ความสามารถของวงแหวนวิญญาณที่สามของเขาอย่างรวดเร็วนั่นก็คือทักษะใยแมงมุมพันธนาการแม้ว่าข้างหน้าจะมีสองพี่น้องเต่าเฉียนโอโยแต่ในเวลานี้พิษของอสรพิษมรกตเย่หลิงเหริงกับแพร่กระจายไปทั่วสถานที่ หมอกสีเขียวปกคลุมไปทั่วบริเวณผู้ชม และกลิ่นฉุนฉุนก็ลอยฟุ้งเข้าไปถึงแม้ว่าพวกเขาจะกินไส้กรอกเล็กของเอ้าซือขาไปแล้วแต่ทุกคนยกเว้นถังซานจากโรงเรียนซือไรเคอร์ก็ยังรู้สึกถึงสมองของพวกเขาอยู่พักหนึ่งพวกเขารู้สึกเวียนหัวโชคดีที่ไส้กรอกเล็กมีฤทธิ์ต่อต้านพิษได้ดีเพียงแค่ยืนอยู่ตรงนั้นก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาจะไม่พ่ายแพ้ ในขณะนี้แม้ว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของหมาหงจิ้นจะเป็นประเภทบินได้แต่เขาก็ยังบินไม่ได้ในตอนนี้และเขาสามารถใช้ไฟของนกฟีนิกซ์ได้เท่านั้นแต่การโจมตีของวิญญาจารย์กระดิ่งวายุหยูเฟิงนั้นแยบยลมากด้วยปีกคู่หนึ่งที่เหมือนใบมีดทำให้สามารถพุ่งลงไปได้ตลอดเวลาตราบใดที่การโจมตีของหมาหงจิ้นช้าลงเล็กน้อยก็เป็นไปได้ที่จะถูกเขาโจมตีสิ่งที่ทำให้หมาหงจิ้นหดหูใจมากขึ้นไปอีกก็คือความสามารถของหยูเฟิงนั่นคือสายลมแม้ว่าเขาจะไม่กล้าปล่อยให้เปลวไฟฟีนิกซ์เผาไหม้แต่สายลมที่พัดผ่านปีกของเขาสามารถบรรเทาการโจมตีของแนวไฟฟีนิกซ์ได้ เพื่อป้องกันไม่ให้คู่ต่อสู้เข้าใกล้หมาหงจิ้นต้องเปิดทักษะฟีนิกซ์อยู่เสมอเพื่อให้พลังโจมตีของแนวไฟฟีนิกซ์อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดแม้ว่าสิ่งนี้จะหยุดยั้งคู่ต่อสู้ได้ชั่วคราวแต่พลังวิญญาณของเขาก็ถูกใช้ไปมากเช่นกันสถานการณ์ของจูจูซิงนั้นอาจจะแย่กว่าหมาหงจิ้นเสียอีกหมาหงจิ้นได้รับการสนับสนุนจากเอ้าซือขาแต่เธอสามารถพึ่งได้แค่ความแข็งแกร่งของตัวเองเท่านั้นความเร็วของปีศาจเสือดาวเอ้าซือหลัวนั้นเร็วมากเร็วกว่าจูจูซิงในสถานการณ์ปกติและปีศาจเสือดาวซึ่งเป็นวิญญาจารย์ที่โดดเด่นอย่างยิ่งในประเภทการโจมตีที่ละเอียดอ่อนจูจูซิงไม่สามารถสร้างช่องว่างระหว่างทั้งสองได้อย่างสมบูรณ์แม้ว่าการเพิ่มพลังของนิ่งหลงหลงจะทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้นก็ตามและสามารถต่อสู้กับคู่ต่อสู้ของเธอได้อย่างต่อเนื่องเท่านั้น การโจมตีของเอ้าซือหลัวก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆและด้วยการใช้พลังวิญญาณจูจูซิงก็ค่อยๆที่จะไม่สามารถต้านทานได้ในที่สุดพวกเขาก็เห็นว่าไต้มูไปและหยูเทียนเหิงยังมีความแตกต่างในด้านความแข็งแกร่งพวกเขาโดนหยูเทียนเหิงโจมตีโดยตรงและกระเด็นออกไปด้วยการต่อสู้ของไต้มู่ไปฝ่ายของโรงเรียนซือไหลเคอร์ก็ล่าถอยอย่างต่อเนื่องและหยูเทียนเหิงก็พุ่งข้ามสนามทั้งหมดไม่มีใครหยุดยั้งเขาได้ ในที่สุดหยูเทียนเหิงก็โจมตีถังซานและคนอื่นๆค่อยๆกดขี่พวกเขาและพวกเขาก็ชนะในเกมนี้ ผลการแข่งขันก็เป็นไปอย่างที่เสี่ยวจูคาดไว้ถังซานและคนอื่นๆก็พ่ายแพ้อย่างยับเยิน ถังซานและคนอื่นๆพ่ายแพ้เพราะพิษของอสรพิษมรกตในความเป็นจริงหอกแมงมุมแปดขาของถังซานก็มีพิษเช่นกันหากอาจารย์อนุญาตให้ถังซานใช้หอกแมงมุมแปดขาพวกเขาจะไม่พ่ายแพ้อย่างแน่นอน เนื่องจากพิษของอสรพิษมรกตทำให้ประสิทธิภาพการต่อสู้ของพวกเขาลดลงอย่างมากและยี่หลิงเหรงที่อยู่ด้านหลังก็ยังคงสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมของเขาต่อไปดังนั้นถังซานและคนอื่นๆจึงพ่ายแพ้โดยไม่มีพละกำลังที่จะต่อสู้กลับนอกจากนี้บุคคลโดยเฉลี่ยของทีมโรงเรียนเทียนโตนั้นมีอายุมากกว่าโรงเรียนซือไหลเคอร์ สองถึงสาม ปีและพลังวิญญาณของพวกเขาก็สูงกว่าหลายระดับดังนั้นการพ่ายแพ้จึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และในขณะนั้นเองท่ามกลางผู้ชมชินหมิงก็มองไปที่เสี่ยวจูผู้เย่อหยิ่งและพูดว่าเสี่ยวโจดูว่าเจ้าจะมั่นใจมากเจ้าต้องการที่จะท้าทายทีมของเราเพียงลำพังข้าได้ยินเจ้าพูดแบบนี้ถูกต้องไหม เสี่ยวจูมองชินหมิงอย่างเบาๆและพูดว่า ศิษย์พี่ชินหมิงท่านคิดว่าข้ากำลังล้อเล่นกับท่านงั้นเหรอ โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ของเราแบ่งออกเป็นสองทีมทีมแรกคือทีมของถังซานพวกเขาเจ็ดคนส่วนทีมที่สองคือข้าคนเดียวศิษย์พี่ฉินหมิงต้องการที่จะท้าทายโรงเรียนซือไหลเคอร์ทั้งโรงเรียนไม่ใช่งั้นเหรอเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ท้าทายทีมที่สองข้าเกรงว่าท่านจะไม่ชนะอย่างสมบูรณ์แบบ ฉินหมิงมองดูเสี่ยวจูอย่างจริงจังและกล่าวว่า เจ้าต้องการที่จะท้าทายกับทีมของพวกเราจริงๆงั้นเหรอศิษย์พี่ฉินหมิงทำไมท่านถึงถามอยู่เรื่อยๆท่านกลัวงั้นเหรอเสี่ยวจูยังคงกระตุ้นต่อไปฉินหมิงกลัวหรือไม่ฉินหมิงไม่เคยกลัวเลยเขาสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ในปีนั้นเพราะเขาเข้าใจถึงพลังของโรงเรียนซือไหลเคอร์เหตุผลที่พวกเขาชนะในวันนี้ก็เพราะว่านักเรียนของโรงเรียนซือไหลเคอร์มีอายุน้อยกว่าโรงเรียนของพวกเขา สองถึงสาม ปีดังนั้นพวกเขาจึงได้รับชัยชนะจริงๆและถังซานยังบอกอีกด้วยว่าพวกเขามีสองทีมในโรงเรียนซือไหลเคอร์มันจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่จะท้าทายทั้งสองทีมเอาละดีมากเสี่ยวโจ เจ้ามีความกล้าดีถ้าอย่างนั้นข้าจะสู้กับเจ้าอีกครั้งเจ้าไม่ต้องกังวลข้าจะบอกเทียนเหิงและพวกเขาให้ยั้งมือกับเจ้าเพราะยังไงเราก็เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันข้าไม่อยากให้เจ้าได้รับบาดเจ็บชินหมิงพูด ในเวลานี้เสี่ยวโจยิ้มและกล่าวว่าท่านควรจะเตือนพวกท่านมากกว่าให้พวกเขาเรียนรู้วิธีหลบหนีก่อน นี่เจ้าชินหมิงพูดไม่ออกและสะบัดมือออกไปหลังจากที่ชินหมิงได้พูดคุยสักเล็กน้อยกับยูเทียนเหิงจากนั้นจึงไปหารือกับทีมของโรงเรียนจักรวรรดิเทียนโต ในขณะนี้ทีมของโรงเรียนจักรวรรดิเทียนโตยังคงอยู่บนสนามแต่ถังซานและคนอื่นๆกำลังเดินลงมาอย่างพ่ายแพ้ อาจารย์ข้าขอโทษพวกเราแพ้จริงๆถังซานพูดกับอาจารย์ใหญ่เจ้าอย่าเพิ่งท้อแท้เจ้าแค่แพ้ในเกมนี้เท่านั้นเจ้ายังไม่ได้แสดงพลังที่แท้จริงของเจ้าออกมาเลยใช่ไหม ถ้าเจ้าได้ใช้อาวุธลับและหอกแมงมุมแปดขาพวกเขาจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้าอย่างแน่นอน เจ้าอูจี้ปลอบใจอย่างรวดเร็วแพ้ก็คือแพ้ไม่มีคำแก้ตัวใดๆในเวลานี้อาจารย์ใหญ่พูดอย่างเย็นชา อาจารย์ใหญ่มีความเคร่งครัดมากกับการฝึกฝนแม้ในชีวิตจริงอาจารย์ยังเป็นคนที่พิถีพิถันอีกด้วย ใช่ครับอาจารย์ถังซานตอบทันทีเอาละเจ้าไปพักผ่อนก่อนครั้งนี้พวกเจ้าแพ้มันจะเป็นเรื่องดีสำหรับเจ้าในการค้นหาข้อบกพร่องของตัวเองท่าทีของอาจารย์ใหญ่ค่อยๆอ่อนโยนลงเป็นเรื่องดีงั้นเหรออาจารย์ใหญ่มองไปที่ถังซานและพูดอย่างเบาๆว่าเพราะตลอดเวลาทุกสิ่งที่เจ้าได้สัมผัสมาล้วนราบรื่นมาก พวกเจ้าได้ประสบกับอุปสรรคต่อหน้าพวกเจ้าแต่ถึงอย่างไรอุปสรรคนี้ก็ไม่ได้ทำให้ใครคนหนึ่งต้องเสียหายอย่างไม่อาจแก้ไขได้ หากอุปสรรคนี้เกิดขึ้นในอนาคตบางทีเจ้าอาจเข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้ก็ได้แม้จะแลกมาด้วยชีวิตก็ตาม ความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายแต่สิ่งที่เลวร้ายกว่าคือเจ้าไม่สามารถเรียนรู้จากความล้มเหลวได้ข้าคิดว่าเจ้าควรจะค้นพบข้อผิดพลาดของตัวเองบ้างและในอนาคตเมื่อเจ้าเจอคู่ต่อสู้แบบนี้เจ้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นถึงแม้ว่าวันนี้เจ้าจะแพ้แต่มันก็จะไม่ทำให้เจ้าอ่อนแอลงเด็ดขาดตกลงครับท่านอาจารย์เราจะปฏิบัติตามคำสอนของท่านถังซานรีบทำความเคารพถังซานและคนอื่นๆถอยกลับไปพักผ่อนที่หลังเวทีในเวลานี้อาจารย์มองไปที่เสี่ยวโจและพูดว่าระวังตัวด้วยอย่ากังวลเลยแค่เด็กไม่กี่คนเท่านั้นพวกเขาทำร้ายข้าไม่ได้หรอกเสี่ยวโจยิ้มไม่ไม่ข้าไม่ได้หมายถึงพวกเขาจะทำร้ายเจ้าแต่ข้าขอให้เจ้าระวังอย่าทำร้ายพวกเขาต่างหากอาจารย์ใหญ่พูด เสี่ยวหยูไม่มีคำตอบในเรื่องนี้ในเวลานี้ผู้ชมทุกคนก็มองไปที่ทีมของโรงเรียนเทนโตที่ได้รับชัยชนะซึ่งอยู่ตรงกลางและพวกเขาก็ต่างสงสัยว่า ทำไมทีมของโรงเรียนซือไหลเคอร์ยังไม่ลงมาสักที เมื่อถึงเวลานี้พิธีกรก็เริ่มที่จะพูดโรงเรียนซือไหลเคอร์ข้าขอให้พวกเจ้าส่งทีมที่สองลงมาต่อสู้เร็วๆ โรงเรียนซือไหลเคอร์ทีมที่สองงั้นเหรอทุกคนต่างก็ประหลาดใจเพราะรู้เพียงว่าเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์ต่อสู้กันแบบทีมเท่านั้นและไม่เคยได้ยินชื่อของทีมที่สองของโรงเรียนซือไหลเคอร์มาก่อนทีมที่สองของโรงเรียนซือไหลเคอร์นั้นพิเศษมากเนื่องจากมีผู้ต่อสู้เพียงคนเดียวจึงยังไม่เคยเข้าร่วมการต่อสู้แบบทีมเลยเขาคือสัตว์ประหลาดลำดับที่แปดของโรงเรียนซือไหลเคอร์ทุกคนรู้จักชื่อของเขาเขาเคยมาอยู่ในสนามการต่อสู้แห่งเมืองโซโต้แห่งนี้มาก่อนและสร้างสถิติชนะรวดเจ็ดสิบสองเกมและได้เลื่อนชั้นเข้าสู่ นักรบแห่งการต่อสู้ในระดับเพชรโดยตรง เมื่อเสียงพิธีกรดังขึ้นผู้ฟังก็ปรบมือกันทันทีแม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้จักชื่อของทีมโรงเรียนซือไหลเคอร์ในทีมที่สองแต่ทว่าพวกเขาจะไม่รู้จักชื่อของเทพสงครามได้อย่างไรชื่อของเขาในตอนต้นถูกเรียกว่าเทพเจ้าแห่งความตายที่ยิ่งใหญ่เพราะเขาฆ่าคนตายสิบคนในโซนชีวิตและความตายและเขาก็ได้ฆ่าวิญญาจารย์ที่แข็งแกร่งโดยตรงผู้ชมเรียกเขาว่าเทพเจ้าแห่งความตายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่ต่อมาเขาไม่ได้เข้าร่วมในการต่อสู้โซนชีวิตและความตายอีกต่อไป เขาเลือกต่อสู้ในโซนเกมเท่านั้นและเขาก็ยังสร้างสถิติชัยชนะติดต่อกันถึงเจ็ดสิบสองครั้ง เขายังเป็นกำลังสำคัญระดับเพศที่หายากในเวทีการต่อสู้ต่อมาผู้คนเรียกเขาว่าเทพเจ้าแห่งสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนคนหนึ่งต้องต่อสู้กับทั้งทีมสงครามครั้งสุดท้ายครั้งนี้มันยิ่งใหญ่เกินไป ใช่แล้วการต่อสู้แบบเดียวเป็นเพียงการต่อสู้ของคนคนเดียวแต่การต่อสู้เป็นทีมต้องอาศัยความร่วมมือถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ยงคงกระพันในการต่อสู้เดียวแต่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะท้าทายทีมเพียงลำพังการแข่งขันแบบทีมนั้นไม่เหมือนกับการแข่งขันแบบตัวคนเดียวเพราะว่าคนคนหนึ่งนั้นมีข้อจำกัดจริงๆและในทีมก็มีตำแหน่งต่างๆมากมาย เราก็สามารถค้นพบจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ได้เสมอดูเหมือนว่าศึกครั้งนี้จะยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งนี้เขาจะพ่ายแพ้หรือไม่ แม้ว่าผู้ชมจะตั้งตารอคอยการต่อสู้ครั้งนี้แต่ไม่มีใครมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับเสี่ยวจูมากนักหลังจากที่พิธีกรแนะนำตัวเขาก็ตะโกนว่าเชิญทีมโรงเรียนซือไหลเคอร์ชุดที่สองทีมสุดยอดแห่งสงครามกันเถอะเซียวจูเดินขึ้นไปบนเวทีอย่างช้าๆพร้อมเสียงเชียร์เซียวจูไปยืนอยู่ต่อหน้าทีมโรงเรียนเทียนโตที่เพิ่งเอาชนะถังซานกับคนอื่นๆได้ ยูเทียนเหิงมองไปข้างหน้าและมองไปที่เสี่ยวจูพร้อมกับพูดขึ้นว่าเจ้าเป็นคนเดียวในทีมซือไหลเคอร์ชุดที่สองใช่หรือไม่ หยูเทียนเหิงมองดูเสี่ยวโจวซึ่งอายุน้อยกว่าเขาหลายปีและแทบไม่เชื่อสายตาของตัวเอง ใช่แล้วข้ามาคนเดียว เจ้ามีอะไรหรือไม่ เจ้าไม่กล้างั้นเหรอ ไม่กล้าที่จะต่อสู้ แม้ว่าข้าจะมาเพียงลำพังใช่หรือไม่ เสี่ยวโจวยิ้ม
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ